สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันหยุดหนูยิ้มหนูแย้ม หนูแย้ม หนูยิ้มหนูแย้มทานกลางวันคืออะไรนะ หนูยิ้มหนูแย้มรู้จักไหมคะ
อืม
นี่เมนูหนมหนมเส้นน้ำแจ่วนะคะ ไม่รู้ว่าน้องๆรู้จักกันหรือเปล่า หรือว่ารู้จักกันในนามชื่ออื่นนะคะ แต่บ้านแม่แม่ปุ๋ยเนี่ยเขาเรียกว่าหนมเส้นน้ำแจ่วนะคะ เป็นขนมจีนของโปรดของหนูยิ้มหนูแย้มเลยค่ะ ส่วนผสมก็จะมีเป็นก้อนเลือด มีตับหมู แล้วก็มีหมูบดนะคะ ใช่
ไม่จับ ไม่จับ
เป็นน้ำใสๆนะคะ ส่วนถ้าผู้ใหญ่กินก็ใส่พริกลงไปนะคะ จะเหมือนต้มจืดนะคะ เป็นอาหารของทางเหนือ โดยเฉพาะบ้านที่แม่ปุ๋ยอยู่เชียงรายนะคะ อำเภอ อำเภอเชียงของ เขาจะกินกันเยอะนะคะ
แม่อันนี้เขาเรียกว่าอะไร
หมูบดค่ะ
หมูบด เดี๋ยวเขาเรียกว่าก้อนเลือด
อ๋อ ไหนคะ
อัน
เช็ดปาก ถูกต้องค่ะ
จับ จับมือ
หนูย้ำจะเอาเพิ่มอีกเหรอคะ
ไม่จับจับจะไม่เอาจับเหรอ หนูไม่เอา
หนูยิ้มไม่เอาจ้ะ
หนูไม่เอาจับ
ค่ะ
เดี๋ยวจะกินก้อนเลือดแล้วก็จับแล้วก็เทนมันจะกินหมูแต่หมูหนูจะกิน หมูหมูอะไรแม่ หมูจับ หมูจับ
ถูกต้องค่ะ
แม่อะไรมันเป็นหมูอะไร
หมูสับค่ะ
อยากกินหมูสับด้วย
ใช้ตะเกียบได้ไหมคะ ใช้ตะเกียบคีบๆได้ไหม ลองดูสิ อ่า ใช้ได้หรือเปล่านะ โอ้ โอ้ เยี่ยมมากค่ะ ยังใช้ไม่เป็นนะคะ
ให้จะเด็ดแต่หมู
ค่ะ ใช้ยังไม่เป็น โอ้โห หนูแย้ม ระวังนะคะ ติดคอนะ โอ้ หนูยิ้มหนูแย้มจะทานหมดไหมคะ
ไม่หมด
ไม่หมด หมด โอ้ เยี่ยมมากเลย
หมด
หมดเหรอคะ โอ
หม้ด
ดื่มน้ำหรือยัง
ดื่มแล้ว
ดื่มแล้วใช่ไหมคะ
ไม่ดื่ม
ไม่ดื่ม ค่ะ เดี๋ยวยังไงขอตัวลาไปทานก่อนนะคะ
อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ด้วยนะ